สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้นะคะ ครูแนนจะมาสอนเด็กๆเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะของประเทศสมาชิกอาเซียนของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างเด็กๆเห็นภาพที่ครูขึ้นไหมให้ไหมเอ่ยคะ ในภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่เขาสรุปออกมานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะว่าในแต่ละประเทศในสมาชิกอาเซียนของเราเนี่ยเกิดภัยพิบัติหรือเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยจะสรุปรวมให้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อยมากเลยใช่ไหมคะ ในฤดูฝนทั้งในประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ อันที่สองเป็นลมกันโชกแรงนะคะ ก็คือ ลมเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะคะ ดูตามคลิปที่ครูขึ้นให้เลยนะคะว่ามีความรุนแรงมากเลยนะคะ บางครั้งอาจทำให้ข้าวของบ้านเรือนของเราเนี่ยเสียหายได้เลยนะคะ อันที่สามก็คือพายุนะคะ ในคำว่าพายุเนี่ยจะมีพายุที่มีความหลากหลายมาก มีหลายชื่อด้วยนะคะ และในพายุที่ครูมาให้ดูนะคะ เป็นพายุเทอร์นาโดนะคะ อันที่สี่ก็คือภัยแล้งนะคะ ภัยแล้งเนี่ยเรามักจะเจอในฤดูไหนเอ่ย เรามักจะเจอในฤดูร้อนใช่ไหมคะ ภัยแล้งเนี่ย มีผลกระทบมากมายเลยนะคะ ไม่สาเราจะไม่สามารถทำการเกษตรได้เลย เพราะว่ามันแห้งมากเลย ไม่มีน้ำนะคะ สังเกตภาพที่ครูเอาให้ดูนะคะ จะมี ดินนะคะ ที่มันแตกมันแห้งหมดเลย เพราะไม่มีน้ำนะคะ อันที่สี่นะคะ ดินถล่ม ดินโคลนถล่มนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมักจะเกิดในช่วงฤดูฝนนั่นเอง สังเกตไหมเอ่ย ดินโคลนถล่มเนี่ยอันตรายไหมคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ ทำให้บ้านเรือนเสียหายรวมถึงชีวิตของประชากรที่อยู่ตรงนั้นด้วยเลยนะคะ อันที่หกก็คือแผ่นดินไหวนะคะ เอ ถ้าใครตามข่าวนะคะ เมื่อ ไม่กี่วันนี่เอง มีแผ่นดินไหวที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองใช่ไหมคะ แต่แผ่นดินไหวเนี่ยก็จะมีหลายระดับมากๆเลยนะคะ ที่คุณครูขึ้นให้ดูนี่มีความรุนแรงมากเลย เพราะว่าทำให้บ้านเรือนเนี่ยเสียหายหมดเลยนะคะ อันสุดท้ายนะคะ อันที่แปดก็คือภูเขาไฟนะคะ ภูเขาไฟเนี่ยอาจจะมีการ ประปะทุขึ้นมานะคะ อย่างในภาพที่คุณครูให้เด็กๆดูนะคะ เป็นข่าวที่มี ภูเขาไฟปะทุขึ้นมาที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ นี่เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าภัยธรรมชาติเนี่ยอันตรายนะคะ ซึ่งเกิดจากน้ำมือมนุษย์นั่นเองนะคะ ที่ไปทำลายธรรมชาตินะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะสรุปอีกอันนึงนะคะว่าในสิบประเทศเนี่ยในสมาชิกอาเซียนเนี่ยประเทศไหนที่ มีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะที่สุดจะเรียงลงมาจากมากไปหาน้อยนะคะ มากที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งก็คืออินโดนีเซียนะคะ สอง ฟิลิปปินส์ สาม ไทยนะคะ สี่ เวียดนาม ห้า มาเลเซีย หก เมียนมา เจ็ด ลาว แปด กัมพูชา และอีกสองประเทศนะคะ ยังไม่มีข่าวหรือยังไม่มีสถิติในการเกิดภัยพิบัติหรือ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ก็คือบรูไนแล้วก็สิงคโปร์นะคะ และในวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ